เจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ คำในทางพระวินัยคำหนึ่ง ก็คือคำว่ามานัต มาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง คำว่ามานัตเนี่ยเป็นชื่อของพุทธานวิธี คือระเบียบปฏิบัติในการ ออกจาก อาบัติ มานัตก็แปลว่านับ ในที่นี้ก็หมายถึงว่านับ6 ราตรี คือภิกษุที่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้วเนี่ยเมื่อ ต้องการจะปลดเปลื้องตน ออกจากอาบัติ ก็มีธรรมเนียม ปฏิบัติที่จะออกจากอาบัติสังฆาทิเศษ คือจะต้องเข้าไป หา ภิกษุ4 รูป ห่มผ้าเฉวียงบา ก็คือ ลักษณะการห่มดอง ห่มให้เห็นบ่าข้างหนึ่ง อย่างที่อาตมาห่มอยู่อย่างนี้แหละ เมื่อเข้าไปแล้วก็ไปหาภิกษุที่แก่กว่า มีพรรษามากกว่า นั่ง คุกเข่าหรือว่านั่งกระหย่งประนมมือ กล่าวขอมานัต ตามอาบัติที่ต้อง ภิกษุรูปหนึ่งก็จะสวด ประกาศให้ มานัต ภิกษุ รูปนั้นก็ต้องประพฤติปฏิบัติมานัตมา6 ราตรี เป็นวุฒานวิธีเบื้องต้น ของการออกจากคารุกาบัติ สงฆ์ ก็จะสวดระงับอาบัติ ถ้าปกปิดไว้ จำนวนกี่คืนก็ต้องอยู่ปริวาส เสียก่อนจึงมาประพฤติมานัตได้ อันนี้เป็นเรื่องของอาบัติสังฆาทิเศษทั้ง13 ข้อเมื่อพระภิกษุต้องเขาแล้วเนี่ย จะต้องไปอยู่ปริวาสกรรม และในการอยู่ปริวาสกรรมก็มีคำคำหนึ่งก็คือคำว่ามานัต อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง เพื่อที่ญาติโยมจะได้รู้วินัยทางพระพุทธศาสนา อาบัติสังฆาทิเศษเนี่ยสามารถที่จะปลดเปลื้องออกจากอาบัติสังฆาทิเศษได้ก็คือต้องไปอยู่ปริวาส และอาบัตินอกจากสังฆาทิเศษ ยกเว้นปาราชิกปาราชิกนี่ต้องแล้วก็ต้อง สึกอย่างเดียว รองลงมาคือสังฆาทิเศษก็มีทางออกก็คือไปอยู่ปริวาส และนอกจากอาบัตินั้นๆ ก็ต้องไปแสดงต่อหน้า พระภิกษุ คือแสดงอาบัตินั่นเอง อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง เจริญพร